สวัสดีครับ FC ที่ติดตามรับชม ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ มีเหรียญ ผิดปกติ มารีวิวให้ FC ได้ ติดตามข้อมูลเช่นเคย เหรียญที่ FC เห็นในคลิปนี้ เป็นเหรียญแปลกทั้งหมด เป็นเหรียญผิดปกติทั้งหมด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น1บาท2บาท5บาท10บาท แต่เหรียญที่จะมาให้ข้อมูลในคลิปนี้ ไม่ใช่เหรียญที่เห็นอยู่ เป็นเหรียญ ชนิด1บาท ที่ มีความผิดปกติ ในลักษณะ แบบไหนอย่างไร ไปชมกัน นะครับ นี่คือด้านหน้า เป็นเหรียญ พระเศียรใหญ่ ของรัชกาลที่ 9 ตัวหนังสือจะชัดเจนนะครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 นะครับสำหรับด้านหน้า ด้านหลังที่ไม่ชัดเจน ก็ คำว่าพ.ศ. และตัวเลข 2,000 นะครับตัวเลข 2,000 นี่คือ ความผิดปกติ ของเหรียญชนิด1บาท เหรียญนี้ เป็นเหรียญรุ่นใหม่ นะครับ เป็นเพราะสาเหตุอะไรสอสลา แล้ว เลข2สอสลากับเลข2หายไป นะครับ ก็จะยังเหลืออยู่ก็คือเลข5 3ตัว พอพานแล้วก็เลข5 5 5นะครับ ก็สรุปว่าเป็นปีพ.ศ. 2555 แต่สอสลากับเลข2หายไป นี่คือความผิดปกติของเหรียญ นะครับในส่วนของ การซื้อขาย เรายังไม่มีข้อมูล จำนวนการผลิตเราก็ไม่มีข้อมูล นะครับแต่ก็รับรองได้นะครับว่าไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นแน่นอน นะครับถ้ามนุษย์ทำขึ้น เป็นเหรียญที่โดนเจียหรืออะไรเนี่ยนะครับ ดูแบบนี้เนี่ยจะมีรอยเจียแน่นอน นะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็ เป็น เกิดจากการผลิตผิดพลาด นะครับ นี่คือเหรียญแรก ที่ผิดพลาด ในส่วนของเหรียญที่สอง นะครับ เหรียญนี้ก็ผิดพลาดเช่นกัน นะครับเหรียญรุ่นเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ เหรียญนี้ขวามือนี่จะมีขอบตั้งนะครับขอบบริเวณรอบนอก นะครับ จะเป็นลักษณะขอบตั้ง นะครับสามารถมองเห็นชัดเจน แต่เหรียญซ้ายมือเหรียญนี้ นะครับ ไม่มีขอบ นะครับไม่มีขอบ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังไม่มีขอบ นะครับ แล้วก็เล็กกว่ากัน นะครับเล็กกว่ากัน นี่คือการไอความผลิตผิดพลาด การผลิตผิดพลาดของเหรียญชนิด1 บาท นะครับ เหรียญนี้ เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยเหรียญในลักษณะแบบนี้เนี่ย2 ปีที่แล้วเนี่ยมีความนิยมเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 เลยทีเดียว นะครับแต่ ไม่มี ใคร พบเจอ นะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็มาพบเจอ ทีหลัง ช่วงที่ไม่มีกระแส นะครับ นี่ก็คือความผลิตผิดพลาดของเหรียญ นะครับก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ก็เช่นกัน เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ error coin นะครับตัวหนังสือชัดเจนนะครับด้านหน้า แต่ด้านหลัง นะครับ หมุนไปดู นี่ครับลักษณะแบบนี้ นะครับ ด้านหน้า ขึ้น พระบรมรูปตรงขึ้นแล้วก็ด้านหลัง รูปยอดเจดีย์วัด ก็ขึ้นแบบนี้แต่ขึ้นไม่ตรง ขึ้นแบบเอียงๆนะครับถ้าขึ้นตรงแบบนี้จะเป็นพระเศียรตรง นะครับ แบบนี้เรียกว่าพระเศียรเอียง แต่เอียงไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้มีราคา นะครับ ในลักษณะแบบนี้เหรียญนี้ก็ไม่น่าจะเกิน300 บาท นะครับ ทางช่องของเราก็นำมาให้ FC ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ